รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
MAXX Pro เลื่อยชักไร้สาย เครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ เลื่อยแบบลูกสูบ มี trigger ความเร็ว สะดวกปลอดภัย ใช้งานง่ายสำหรับงานหนัก ติดตั้งคลิปใบมีด มีดตัดที่สะดวกและรวดเร็ว สวิตช์นิรภัยฉนวน 2 ชั้น การจับที่สบาย ด้วยยางให้ความสบาย และการควบคุมที่ดีที่สุด มีรูระบายความร้อน มีไฟ LED ส่องสว่างเวลาเจาะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 1 ก้อน พร้อมสายชาร์จ สามารถตัดได้ดีในที่แคบ แนวราบ แนวตั้ง และการใช้งานที่เข้าถึงยาก ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ขนาดเล็กกระทัดรัด จับถนัดมือ จิ๋วแต่แจ๋ว มาพร้อมราคาพิเศษ
เมื่อก่อนใช้เลื่อยแบบเก่าๆมาตัดแต่งกิ่งไม้ที่รกในบ้าน ใช้ยากมากครับ จนต้องจ้างช่างมาตัดแต่งให้ แต่พอมีเลื่อยชัก MAXX Pro ปัญหาก็หมดไปเพราะใช้งานง่ายทำเองได้ไม่ต้องจ้างช่าง ตัดแต่งกิ่งไม้ที่รกๆ ตัดเหล็กมาซ่อมแซมหรือสร้างผลงานได้สบายคุ้มค่าจริงๆครับ ต้องมีเลื่อยชัก MAXX Pro ติดบ้านไว้สักเครื่องนะครับ
MAXX Pro เลื่อยชักใบไร้สาย เครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ สะดวกที่สุด และพิเศษสุดๆ สำหรับ 50 สายแรก รับไปเลยกับชุดเครื่องมือช่าง พร้อมกล่องครบเซ็ต มูลค่า 590 บาทฟรี ปกติ 2,790 บาท วันนี้พิเศษให้ไปในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น ที่นี่ที่เดียว รีบโทรด่วนตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เพราะสินค้าดีให้เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้นค่ะ นึกถึงเครื่องมือช่างต้อง MAXX Pro เท่านั้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสินค้าดีๆ ภายใต้แบรนด์ของ MAXX Pro คุณผู้ชมคะเลื่อยชักไร้สายที่วันนี้อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันถือว่าเป็นของดีที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเลื่อยชักไร้สายแบบนี้นะคะ เป็นการใช้งานที่สะดวกง่ายดายถ้านึกถึงงานตัดต้องนึกถึงเลื่อยชัก MAXX Pro เลยค่ะ เครื่องตัดอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตัดงานได้หลากหลาย ตัดได้ตั้งแต่งานไม้ไปจนถึงงานเหล็ก ใบมีดที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นใบมีดที่มีหลากหลาย สามารถที่จะตัดเหล็กได้นะคะ แล้วก็มีใบในการตัดกิ่งตัดไม้นะคะ ครบเลยทีเดียวที่สำคัญสินค้าภายใต้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ MAXX Pro ของเรา รับประกันถึง 1 ปีเต็ม ดังนั้นคุณมั่นใจในเรื่องของสินค้า และมาตรฐานของสินค้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ภายใต้ MAXX PRO ผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ แน่นอนเรามาพร้อมกับสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ปกติแล้วตัวเครื่องชักไร้สายตัวนี้นะคะ ตัวเดียวเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,790 บาท แต่แน่นอนค่ะวันนี้เราไม่ให้คุณเป็นเจ้าของในราคาที่สูงเท่านั้นแน่นอน วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,790 บาทไม่ขาย แต่เราขายเพียง 999 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมคิดดูสิคะว่าเราสามารถที่จะลดช่างเวลาจ้างช่างทีนะคะ มาตัดต้นไม้ที โอ้โห ค่าจ้างช่างก็หลายบาทแล้ว แต่วันนี้เราสามารถที่จะใช้สำหรับตัวเลื่อยชักนี้ ตัดได้ทุกอย่างตัดกิ่งไม้ต้นไม้ต่างๆ ในบ้านของคุณ และคุณยังสามารถที่จะใช้งานอย่างอื่นได้อีกด้วย เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัด 100 เซตเท่านั้น แต่ถ้าคุณโทรมาภายใน 50 สายแรกค่ะ เราแถมพิเศษเพิ่มฟรีไปอีกนะคะ กับเครื่องเซตเครื่องมือช่างนะคะ แบบนี้ค่ะ มูลค่า 590 บาท เราแถมให้คุณไปเลยฟรีๆนะคะ เรียกได้ว่าซื้อ 1 แถมอีก 1 กับชุดเซ็ตเครื่องมือช่าง มูลค่า 590 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น แต่คุณต้องโทรด่วนและโทรให้ทันนะคะ ภายใต้หมายเลขที่ปรากฏอยู่นี้เลยค่ะ สินค้าดีๆ รับประกันถึง 1 ปีเต็มโทรด่วนค่ะ ผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะคะของเครื่องชักไร้สายนะคะ MAXX PRO ตัวนี้นะคะว่ามีฟังก์ชันวิธีการการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ คุณผู้หญิงอย่างเราๆนี่สามารถจะใช้ได้ง่ายดายสะดวกรวดเร็วอย่างไรบ้างนะคะต้อนรับพี่โยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โยนะคะเป็นคุณพ่อบ้านที่ใช้งานจริงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ MAXX PRO ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้ที่นำมาเสนอก็คือเลื่อยชักไร้สาย
ใช่ครับ
พี่ค่ะขออนุญาตถามก่อนเลื่อยชักไร้สายฟังแล้วบางทีก็มึนๆมันคืออะไรคะพี่ขออนุญาตอธิบายนิดนึง
ครับผม เลื่อยชักไร้สายแมคโครตัวนี้ครับ
ค่ะ
คุณตุ่นนะครับมันจะมีใบที่สำหรับตัดไม้แล้วก็ตัดเหล็กให้เราครับเรามันเหมาะแก่การตัดลายตั้งตัดลายนอนมันเหมาะแก่การใช้งานที่ว่ามันซอกแซก
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆครับที่บางตัวมันเข้าไม่ถึงอย่างนี้เราต้องใช้เครื่องชักไร้สายแมคโครตัวนี้ครับในการตัดนะครับคุณตุ่นครับ
คือเรียกได้ว่าถ้าเรานึกถึงงานตัดเรานึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO ได้เลยแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ขาแล้วปกติแล้วเนี่ยมันต่างกับเลื่อยอื่นๆที่ผ่านมายังไงอะคะพี่
คือการใช้งานมันสะดวกนะครับคือเรา
บางตัวถ้าเราไปใช้เลื่อยตัดเนี่ยเลื่อยมือธรรมดาใช่ไหมคุณตุล
ค่ะ
เราก็จะเสียเวลาไปเยอะแต่ตัวนี้รอบเขาจัดใช้งานจริงแล้วก็เราไม่ต้องไปดึงสายไฟให้มันยุ่งยากเราสามารถตัดได้เลยครับ
อ่า ค่ะ คือ1ความที่สามารถใช้งานได้ของเขาง่ายๆก็คือ1เขาเป็นเลื่อยชักแบบไร้สาย
ใช่ครับ
นะคะ2ก็คือรอบของเขามันสูงใช่ไหมคะพี่
ใช่รอบสูง
ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับการที่เราใช้เลื่อยธรรมดา
โอ้เหนื่อยครับ
กว่าจะเสร็จเป็นลม
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอื่นๆก็คือต้องลากสาย
ใช่ถ้าใช้ตัวอื่นก็ลากสายไปเราต้องหาที่เสียบไฟสายไฟแต่ตัวนี้เราไร้สายเรามีแบตเตอรี่ในตัว
ค่ะ
ใช้งานง่ายครับ
หลายคนกังวลว่าแล้วถ้ามันมีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยมันจะอ่อนหรือเปล่าเวลามันจะตัดขาดหรือเปล่าเอ๊ะมันจะใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า
ใช่ครับเราใช้งานได้จริงแบตเตอรี่เรา ใช้งานได้ระยะยาวครับ ใช้ได้นาน
ต่อเข้าไปยังไงคะพี่คะ
นี่ครับดูนะครับคุณตุ๋นให้ดูตัวนี้กดปุ๊บแล้วดูรอบการทำงานเขานะครับ
อืม
ใช่ฮะ
อ่า
ใช่ครับ คือใช้งานได้นานเพราะว่าแบตเตอรี่เขาทนครับ
ค่ะ พี่คะถ้าเกิดว่าที่บ้านมีเด็กอยู่อย่างนี้เรา กังวลเรื่องเครื่องอย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ครับคุณตุลครับมาดูปุ่มนี้ครับปุ่ม safety เด็กไม่สามารถที่จะมากดปุ๊บเครื่องไม่ทำงานแล้วคือ safety ความปลอดภัยมีแน่นอนครับวางไว้ตรงไหนเด็กก็ไม่สามารถที่จะมา
อ่า ค่ะ
หยิบไปใช้แล้วกดให้เกิดอันตรายได้ครับเรามีปุ่ม safety ในตัวนะครับ
หรือว่าบางทีเราไปตั้งเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ
กับเซตอย่างนี้พอเราต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยบางทีเราตั้งเอาไว้เราใช้งานเสร็จ
ใช่
เราก็วางไว้โดยกดปุ่มล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใบเลื่อยก็จะไม่ทำงานปลอดภัยแน่นอนครับ
ซึ่งใบเลื่อยนะคะที่มีมาพร้อมกับเซตเนี่ยเรามีให้หมดทั้งหมด4แบบ4แบบด้วยกัน4ใบเลื่อยด้วยกันก็จะมีใบที่ใช้ในการกับไม้ซึ่งก็จะเขียนอยู่แล้วนะคะว่า wood ใช่ไหมคะ wood นะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือสามารถที่จะใช้กับงานเหล็กก็ได้เหรอคะพี่
ใช่ครับผมเราตัดเหล็กบางๆนี้เราสามารถตัดได้เลยครับเวลามีปัญหาจากตรงนี้ผุเราก็ตัดออกซะ ใช่ครับผม
ง่ายๆนะคะดังนั้นคุณผู้ชมคะเรานึกถึงงานตัดนึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO แต่ฟังพี่โยพูดแบบนี้เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าการใช้งานจริงๆนะคะใช้ยังไงค่ะ
นี่นะครับปุ่ม safety นะครับมีปุ่ม safety ในตัวเวลาเรากดปุ่ม safety ปุ๊บ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ใบเลื่อยทำงานได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับตัวนี้แล้วเรามีไฟ LED เวลาเราตัดต้องการไฟแสงสว่างนะครับดู นี่ครับจะมีไฟ LED โชว์ สามารถส่องตัดที่เรามุมมืดๆเราสามารถมองเห็นได้เลยครับตัวนี้ แล้วตัวนี้เรามาดูการปลด safety แล้วตัดไฟ โอเคครับ ครับวิธีการเปลี่ยนใบเลื่อยของเราก็ง่ายนิดเดียวครับนี่ครับใช้มือขวาบิดแล้วถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใบเลื่อยเลย ชึบนี่ครับเรียบร้อยดูนะครับแน่นสนิท นี่ครับจบแล้วครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะ test ทดสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่า MAXX PRO เลื่อยชักไร้สาย ผู้หญิงอย่างตุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ตัดไม้ก็ได้ตัดท่อ PVC ก็ได้มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่า นี่เลยเลื่อยชักไร้สายนะคะ ตัดง่ายรวดเร็วแบบนี้เลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะแถมการตัดนั้นเรียบเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัดไม้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาตัดท่อ PVC กันค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ ตัดได้แล้วง่ายดายรวดเร็วจริงๆค่ะ กับเลื่อยชักไร้สายนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวครบจบเลยทีเดียวอเนกประสงค์มากๆเลย เพราะว่าไร้สายสามารถที่จะลากไปใช้งานที่ไหนได้นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าการใช้งานจริงๆ แถมใบมีดที่ให้ก็มีหลากหลายให้มาถึง 4 ใบ ตัดเหล็กก็ได้ ตัดไม้ก็ได้ ตัดท่อ PVC แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นึกถึงงานตัดนึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO ค่ะ MAXX PRO เลื่อยชักไร้สาย เครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ เลื่อยแบบลูกสูบ มี trigger ความเร็ว สะดวกปลอดภัย ใช้งานง่ายสำหรับงานหนัก ติดตั้งคลิปใบมีด มีดตัดที่สะดวกและรวดเร็ว สวิตช์นิรภัยฉนวน 2 ชั้น การจับที่สบาย ด้วยยางให้ความสบาย และการควบคุมที่ดีที่สุด มีรูระบายความร้อน มีไฟ LED ส่องสว่างเวลาเจาะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 1 ก้อน พร้อมสายชาร์จ สามารถตัดได้ดีในที่แคบ แนวราบ แนวตั้ง และการใช้งานที่เข้าถึงยาก ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ขนาดเล็กกระทัดรัด จับถนัดมือ จิ๋วแต่แจ๋ว มาพร้อมราคาพิเศษ
เมื่อก่อนใช้เลื่อยแบบเก่าๆมาตัดแต่งกิ่งไม้ที่รกในบ้าน ใช้ยากมากครับ จนต้องจ้างช่างมาตัดแต่งให้ แต่พอมีเลื่อยชัก MAXX PRO ปัญหาก็หมดไปเพราะใช้งานง่ายทำเองได้ไม่ต้องจ้างช่าง ตัดแต่งกิ่งไม้ที่รกๆ ตัดเหล็กมาซ่อมแซมหรือสร้างผลงานได้สบายคุ้มค่าจริงๆครับ ต้องมีเลื่อยชัก MAXX PRO ติดบ้านไว้สักเครื่องนะครับ
MAXX PRO เลื่อยชักใบไร้สายเครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ สะดวกที่สุดและพิเศษสุดๆสำหรับ 50 สายแรก รับไปเลยกับชุดเครื่องมือช่าง พร้อมกล่องครบเซ็ตมูลค่า 590 บาทฟรี ปกติ 2,790 บาท วันนี้พิเศษให้ไปในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น ที่นี่ที่เดียว รีบโทรด่วนตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เพราะสินค้าดีให้เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมนะคะเลื่อยชักไร้สาย MAXX PRO เนี่ยนะคะในการใช้งานตัดไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานเหล็กนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะนึกย้อนไปถึงสมัยก่อนนะคะในเรื่องของการใช้เลื่อยจะนึกถึงเลื่อยปากฉลามนี้ใช่ไหมคะพี่ขา
ใช่ครับ
เลื่อยปากฉลามเนี่ยโอ้โหกว่าจะใช้งานนะคะได้งานก็น้อยกว่าจะได้แต่ละชิ้นงานกว่าจะเลื่อยกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลานานนานค่ะแถมงานก็ได้น้อยอีกต่างหากถ้าถัดมาเราจะใช้ขวาน
ยิ่งลำบากอันตรายเลย
โอ้โห อันตรายด้วยลำบากด้วยใช้งานก็ยากด้วยดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเลื่อยตัวนี้เลยเลื่อยชัก แบบไร้สาย
แม็กโปร
นะคะ MAXX PRO เดี๋ยวมาดูกันนะคะกับการตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวจะสาธิตการตัดไม้ให้ดูครับ
ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ งานเขาเนี่ยตัดเนียบนะคะ ไม่ต้องมาใช้แบบตัวเจียตัวขัดอะไรเลยนะคะ นี่นึกถึงงานตัด นึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO ค่ะคุณผู้ชมอ่ะนี่เฉพาะแค่งานไม้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะสำหรับงานเหล็กกันต่อเราแค่เปลี่ยนใบเลื่อยเองค่ะ เติบเติบ นี่เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูทางด้านของงานเหล็กกันบ้าง โอ้โห คุณผู้ชมคะตัดเหล็กได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะแถมตัดแล้วคมมากนะคะ
ใช่
นี่แบบ ใช้งานได้ง่ายจริงๆเลยค่ะ
ใช่ครับคุณตุ่นครับ
โอ้โห นี่คือ
สวยงาม
สวยงามใช้งานง่ายนะคะ นึกถึงงานตัดต้องนึกถึงตัวนี้เลยเลื่อยชัก MAXX PRO นะคะ ใช้งานในครัวเรือนในบ้านได้อย่างสบายๆ จะตัดเหล็กตัดไม้กิ่งไม้ที่อยู่ในบ้านของคุณนะคะ นี่เลยต้องนึกถึงตัวนี้เลยค่ะ เลื่อยชัก MAXX PRO ค่ะ มาถึงงานตัดกิ่งไม้กันบ้างนะคะ หลายๆบ้านแน่นอนค่ะ เกือบทุกบ้านนะคะ ที่มีสวนมีต้นไม้นั้น การตัดกิ่งไม้นี่โอ้โห เป็นเรื่องที่ต้องทำประจำเลยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยจ้างช่างมาตัดนะคะ ก็เสียเงินนะคะ หลายบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้จะดีกว่านั้นไหม ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งไม้ภายในบ้านของตัวคุณเองได้ มาดูกันค่ะ โอ้โห ที่สำคัญนี่นะคะ เรียบกริบเลยนะคะ แล้วก็ตัดกิ่งไม้นี่ ง่ายๆเลย ใช้งานสะดวกรวดเร็วจริงๆค่ะ ถามความรู้สึกของพี่โยสักนิดนึงดีกว่าค่ะ หลังจากที่ใช้เลื่อยชัก MAXX PRO ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ใช่ครับ รู้สึกว่า ความถูกใจนะให้คะแนนเต็ม10เลย
โอ้โห เต็ม10เลยนะคะพี่
ตัดไม้ก็ง่ายตัดเหล็กก็ดีคมกริบเราสามารถใช้งานง่ายในครัวเรือนน่ะ เราถ้าคุณตุ่นเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับไม่ใช่ช่างนะยังสามารถใช้งานได้ดีขนาดนี้นี่ผมลองใช้เองกับมือความรู้สึกนี่ถูกใจมากเลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมอย่ารอช้าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะเลื่อยชัก MAXX PRO คิดถึงงานตัดคิดถึงเลื่อยชัก MAXX PRO ตัวนี้เลยนะคะเรามีจำนวนจำกัดคุณผู้ชมรีบโทรด่วนเลยค่ะ
MAXX PRO เลื่อยชักใบไร้สายเครื่องตัดอเนกประสงค์แถมฟรีใบมีด 4 ใบตัดเหล็ก 1 ใบสะดวกที่สุดและพิเศษสุดๆสำหรับ 50 สายแรกรับไปเลยกับชุดเครื่องมือช่างพร้อมกล่องครบเซ็ตมูลค่า 590 บาทฟรีปกติ 2,790 บาทวันนี้พิเศษให้ไปในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นที่นี่ที่เดียวรีบโทรด่วนตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเพราะสินค้าดีให้เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้นค่ะ MAXX PRO เลื่อยชักไร้สาย เครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ เลื่อยแบบลูกสูบ มี trigger ความเร็ว สะดวกปลอดภัยใช้งานง่ายสำหรับงานหนัก ติดตั้งคลิปใบมีด มีดตัดที่สะดวกและรวดเร็ว สวิตช์นิรภัยฉนวน 2 ชั้น การจับที่สบาย ด้วยยางให้ความสบาย และการควบคุมที่ดีที่สุด มีรูระบายความร้อน มีไฟ LED ส่องสว่างเวลาเจาะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 1 ก้อน พร้อมสายชาร์จ สามารถตัดได้ดีในที่แคบ แนวราบ แนวตั้ง และการใช้งานที่เข้าถึงยาก ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ขนาดเล็กกระทัดรัด จับถนัดมือ จิ๋วแต่แจ๋ว มาพร้อมราคาพิเศษ MAXX PRO เลื่อยชักใบไร้สาย เครื่องตัดอเนกประสงค์ แถมฟรีใบมีด 4 ใบ ตัดเหล็ก 1 ใบ สะดวกที่สุด และพิเศษสุดๆ สำหรับ 50 สายแรก รับไปเลยกับชุดเครื่องมือช่าง พร้อมกล่องครบเซ็ต มูลค่า 590 บาทฟรี ปกติ 2,790 บาท วันนี้พิเศษให้ไปในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น ที่นี่ที่เดียว รีบโทรด่วนตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เพราะสินค้าดีให้เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้นค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสินค้าดีๆ ภายใต้แบรนด์ของ MAXX PRO คุณผู้ชมคะเลื่อยชักไร้สายที่วันนี้อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันถือว่าเป็นของดีที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเลื่อยชักไร้สายแบบนี้นะคะ เป็นการใช้งานที่สะดวกง่ายดายถ้านึกถึงงานตัดต้องนึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO เลยค่ะ เครื่องตัดอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตัดงานได้หลากหลาย ตัดได้ตั้งแต่งานไม้ไปจนถึงงานเหล็ก ใบมีดที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นใบมีดที่มีหลากหลาย สามารถที่จะตัดเหล็กได้นะคะ แล้วก็มีใบในการตัดกิ่งตัดไม้นะคะ ครบเลยทีเดียวที่สำคัญสินค้าภายใต้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ MAXX PRO ของเรารับประกันถึง 1 ปีเต็ม ดังนั้นคุณมั่นใจในเรื่องของสินค้า และมาตรฐานของสินค้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ภายใต้ MAXX PRO ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ แน่นอนเรามาพร้อมกับสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ปกติแล้วตัวเครื่องชักไร้สายตัวนี้นะคะ ตัวเดียวเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,790 บาท แต่แน่นอนค่ะวันนี้เราไม่ให้คุณเป็นเจ้าของในราคาที่สูงเท่านั้นแน่นอน วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,790 บาทไม่ขาย แต่เราขายเพียง 999 บาทเท่านั้น
คุณผู้ชมคิดดูสิคะว่าเราสามารถที่จะลดช่างเวลาจ้างช่างทีนะคะมาตัดต้นไม้ทีโอ้โหค่าจ้างช่างก็หลายบาทแล้วแต่วันนี้เราสามารถที่จะใช้สำหรับตัวเลื่อยชักนี้ตัดได้ทุกอย่างตัดกิ่งไม้ต้นไม้ต่างๆในบ้านของคุณและคุณยังสามารถที่จะใช้งานอย่างอื่นได้อีกด้วยแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัด100เซตเท่านั้นแต่ถ้าคุณโทรมาภายใน50สายแรกค่ะเราแถมพิเศษเพิ่มฟรีไปอีกนะคะกับเครื่องเซ็ตเครื่องมือช่างนะคะแบบนี้ค่ะมูลค่า590 บาทเราแถมให้คุณไปเลยฟรีๆนะคะเรียกได้ว่าซื้อ1แถมอีก1กับชุดเซ็ตเครื่องมือช่างมูลค่า590 บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่
999 บาทเท่านั้น
แต่คุณต้องโทรด่วนและโทรให้ทันนะคะภายใต้หมายเลขที่ปรากฏอยู่นี้เลยค่ะสินค้าดีๆรับประกันถึง1ปีเต็มโทรด่วนค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะเทสทดสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่า MAXX PRO เลื่อยชักไร้สายผู้หญิงอย่างตุ่นนะคะก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆนะคะตัดไม้ก็ได้ตัดท่อ PVC ก็ได้มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่า นี่เลยเลื่อยชักไร้สายนะคะตัดง่ายรวดเร็วแบบนี้เลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะแถมการตัดนั้นเรียบเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ ตัดไม้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาตัดท่อ PVC กันค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะตัดได้แล้วง่ายดายรวดเร็วจริงๆค่ะกับเลื่อยชักไร้สายนะคะตัวนี้ตัวเดียวครบจบเลยทีเดียวอเนกประสงค์มากๆเลยเพราะว่าไร้สายสามารถที่จะลากไปใช้งานที่ไหนได้นะคะต้องบอกว่าคุ้มค่าการใช้งานจริงๆแถมใบมีดที่ให้ก็มีหลากหลายให้มาถึง4ใบตัดเหล็กก็ได้ตัดไม้ก็ได้ตัดท่อ PVC แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนึกถึงงานตัดนึกถึงเลื่อยชัก MAXX PRO ค่ะ
MAXX PRO เลื่อยชักใบไร้สายเครื่องตัดอเนกประสงค์แถมฟรีใบมีด4ใบตัดเหล็ก1ใบสะดวกที่สุดและพิเศษสุดๆสำหรับ50สายแรกรับไปเลยกับชุดเครื่องมือช่างพร้อมกล่องครบเซ็ตมูลค่า 990 บาทฟรี ปกติ 2,790 บาท วันนี้พิเศษให้ไปในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น ที่นี่ที่เดียว รีบโทรด่วนตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เพราะสินค้าดีให้เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้นค่ะ
นึกถึงเครื่องมือช่างต้อง MAXX PRO เท่านั้น